ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนั่งคุงพร้อมแล้วไปชมกันเลย วิคนใหม่ซัมเพอร์เดอร์ซัมเพอร์เดอร์ สวัสดีลาเชลวันนี้เราเจอกันแล้วลาเชล
ใช่ใช่ อันนี้ไม่ใช่ผีนะ
เราก็ไม่ใช่ผีเหมือนกัน
เฮ้ยแต่ผมหิวเลือดคอมันแห้ง
โอ้ยติดผีผีเชี่ยเอ้ย ติดมึงเนี่ยติดมึงเนี่ย
เฮ้ยอเล็กเป็นว่าอเล็กเป็น
น้องอเล็กเป็นใครไอ้เมื่อกี้มาด้วยกันเนี่ยใครคุณชินกับไอ้
ไม่
กินผีหิมะบ้าง
ผมยิงอยู่กับใคร
ไม่รู้อ่ะตอนออกมามีผีมันกลับเป็นร่างคนแล้วเดินตามมา
ไม่ใช่ละรู้แล้ว
เอ้ยมีเรื่องหายตรงนี้ เรื่องหายตรงนี้
สแกน
ไอ้ฉางอ่ะมาสแกน
ไอเชลไอเชลสแกนไอเชล ไอ้ยา
เอ้ยยา
ลาเชล
ไอ้ฉางมันแดกเลือดข้างๆรถนะไอ้ฉางอ่ะ
เหยียบดีเหยียบ เอามาผม เดี๋ยวให้เวลาให้เวลาเฮ้ยฮัลโหล ให้เวลา
ถ้าเกิดไม่ใช่
ให้เวลาแก้ตัวให้เวลาแก้ตัวให้เวลาแก้ตัว อาฉางมันจะแก้ตัวไหมฉางมันจะแก้ตัวไหม
ไม่มี
ลองให้ฉางก่อน
ใครโบยฉางเมื่อกี้นะใครใส่ลาย
ผมเรื่องมันหายตรงนี้ไงแล้วมันอยู่แถวนี้พอดี
ลาเชลเป็นคนอ้าวโอเคลาเชลเลือกเลย
เอาเฮ้ย
บวชเลยบวชเลย
อเล็กนี่ผมไม่รู้นะแต่สงสัยไว้ก่อน
เป็น infected เป็นผีฉางเป็นผี perk ผมขึ้น
ใช่เหรอดู perk ไหนอะ
ข้างล่างอะ เป็นผีแล้วก็ใครเพื่อนในฉางนะใครเป็นเพื่อนกับมันนะ
ไม่รู้ว่าแต่ตาเมื่อกี้นะเห็นมีอเล็กเดินตามมา
อเล็กเดินตามมา
มีผีหิมะตามมาอยู่
อเล็กเร็วแก้ตัวเร็วเร็วเร็วเลย
ไม่มีผีอะไรทั้งนั้น
นี่เหรอครับแก้ตัว
ไม่แน่ใจว่ากลับร่างเป็นคนแล้วเดินตามมาหรือเปล่า
มันกลับร่างยังไงยังกลับร่างไม่เป็นเลย
โอ้โหพูดอย่างนี้มีพิรุธว่ะ <laughs> เฮ้ยผมว่าแน่เลยอ่ะ
คุณอยู่กับผมว่าคุณอยู่กับผม
ไม่เอาเดี๋ยวโดนกินดิ
ไม่ทันแล้วดิ
เดี๋ยวโดนแดกดิโอ้ยอุ้ยเหี้ยดีดิ <laughs> ไอ้เหี้ยตามมาแล้วไอ้เหี้ยเป็นผี นั่นไงกูว่าแล้วเรียบร้อย โอ้โห โอ้โห เซอร์ไพรส์มาก <laughs> เฮ้ยมันมี perk ขึ้นมาแล้วว่ะกูได้ใช้รู้แล้วว่า perk เป็นไงต้องบอกคนสุดท้ายจริงๆด้วยไอ้ฮาน อเล็ก ก เฮ้ย
เมื่อคืนผมชุบใครไปไม่รู้อ่ะ ใครโดนแดกเมื่อคืนอ่ะ
ฉัน
I've got the syringe.
อเล็กอยู่ไหนอเล็กอยู่ไหนผม
ไม่ใช่เมื่อคืนผมชุบเอง
อเล็กอะเลยอเล็กเลยแปลงร่างเลย
เฮ้ยน้องอเล็กน้องอเล็ก
เฮ้ยอย่ายิงอย่ายิงอย่ายิง
คนมีลูกซอง
มาเรียบร้อย
They were definitely infected, right?
เฮ้ยทำไมเงียบๆกันนะ
ผมอยู่ไหนก็ไม่รู้เนี่ย
ก็น่าจะอเล็กแหละ
ผมจำได้ว่าตะเมื่อกี้เนี่ยเห็นแล้วว่ามันถือลูกศรแล้วแปลงร่าง
<laughs> อยู่บริเวณ
ไม่เอานะหักหลังอ่ะไม่เอานะ
ไม่ไว้ใจผมได้ แต่ไอฮานไม่รู้
ไอฮาน ไอฮานยังไม่ตายนี่หว่า
เออฮานยังอยู่ เฮ้ยไอ้เหี้ยฮานถือลูกซอง เฮ้ยเมื่อกี้ถือลูกซองมาเนี่ย
ใช่หรือ
เฮ้ยยังไงเหี้ยฮานถือลูกซองไอ้เหี้ย โอ้โห ไอ้เหี้ยโคตรพีคโอ้โหไอ้ฮาน
ขอโทษว่ะอเล็กโอ้โห
โอ้โหชิบหายแล้วโอ้โหแม่งอเล็กแม่งมีพิรุธอะ แม่งทำตัวมีพิรุธอะ
นี่ลูกซองยังไม่ถูกเก็บเนี่ย
ผมเก็บไม่ได้แล้วมันเต็ม
หายไปคนหนึ่งปะ
แม็กมันเต็ม
เหลือ3 คน
โอ้ขอโทษเลยครับ
เออขอโทษอเล็กโอ้โหโคตรพีค
ขอโทษอเล็ก จากใจเลย
เฉยเลยอะแม่ง โอ้โหผมที่เข็มแทงมันไปด้วย ไอ้เหี้ยไอ้เข็มเป็นมันถึงลูกซองเหรอ เฮ้ยเมื่อกี้เห็นมันถึงลูกซองตรงแม่น้ำมาเจอเฉยเลย ไอ้กูก็แทงอเล็กไปแล้ว พระเจ้า รู้สึกผิดกับอเล็กมากเลยอเล็กกูบินไปแล้ว เดี๋ยวจบเกมก็รู้ว่าใครเป็น เฮ้ยไอ้เหี้ยยังไม่จบเหรอ เฮ้ยไอ้เหี้ยลาเชลปะเนี่ยเฮ้ยกด มันต้องรออีก ชิบหายละทำไมมันเหลืออันเดียวอ่ะ ชิบหายละชิบหายละเร็วๆเพื่อนเร็วๆเพื่อน กูไปละ เฮ้ย สรุปมันยังไงวะเนี่ย สรุปใครเป็นเนี่ย ชิบมันตื่นเต้นเหรอหลุดว่ะเฮ้ยกูลุ้นกูลุ้น ใครวะ เฮ้ยไอ้แก่เป็นกับไอ้อ๋ออเล็กโอ้ดูท่ามัน <laughs> ดูท่าอเล็กดิเฮียขอโทษอเล็กเฮียอเล็ก โอ้ my god โอเคครับก็จบไปกับคลิปนี้นะครับผมก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบาย ไปดูกุยกันต่อเดี๋ยวอเล็กไอ้เหี้ยขอโทษ
หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายกดแชร์ให้เพื่อนชมด้วยล่ะ